เจ้าของเรื่องในวันนี้เธอชื่อว่าคุณเป้ครับคุณผู้ฟัง คุณเป้เป็นผู้หญิงนะคุณผู้ฟังและเรื่องราวที่คุณเป้เขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยที่เธอเรียนอยู่มหาลัยแห่งหนึ่ง ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเป้เธอเรียนอยู่ชั้นปีสอง เป็นช่วงที่ทั้งงานทั้งการเรียนทั้งการสอบค่อนข้างจะหนักมากเลย และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ มันก็เลยทำให้ตัวเธอเองจำเป็นจะต้องไปไปมามาจากบ้านแล้วก็มหาลัยอยู่บ่อยครั้ง และด้วยความที่บ้านของคุณเป้อยู่ไกลจากมหาลัยพอสมควร การที่จะไปกลับในทุกๆวันแล้วก็ต้องเลิกดึกเนี่ย มันดูจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลำบากมากครับ เพราะว่าบางวันที่มันดึกมากๆ พ่อคุณเป้ก็จะเป็นคนมารอรับที่มหาลัย แต่ถ้ากลับดึกในทุกๆวัน พ่อเขาเองก็ไม่สะดวกมารับทุกวันเหมือนกัน เพราะว่าเนื่องด้วยงานของพ่อก็หนักอยู่แล้วครับ ต้องมารอรับลูกสาวทุกวันแบบนี้ก็ไม่ไหว และเพราะการที่จะต้องไปกลับบ้านบ่อยครั้งแบบนี้เนี่ยแหละ คุณเป้ก็เลยปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่ ว่าเดี๋ยวจะหาหอพักที่ราคาถูก แล้วก็อยู่ใกล้กับมหาลัย อยู่ช่วงที่ระหว่างเรียนเนี่ยแหละครับ ซึ่งพ่อกับแม่เขาก็เห็นดีเห็นงามด้วย เพราะว่าไม่อยากให้พ่อเขาขับรถไปรับดึกๆบ่อยๆ โดยหลังจากที่พ่อแม่เขาอนุมัติแบบนั้น คุณเป้เองเธอก็ปรึกษากับเพื่อนที่อยู่หอพักแถวมหาลัยว่าตอนนี้มันมีหอพักไหนบ้างไหม เอาที่ว่างแล้วก็ราคาถูกด้วย แต่ก็อย่างว่าแหละครับ จู่ๆจะย้ายเข้ามาอยู่หอกลางเทอมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากนิดนึง เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นหอพักที่อยู่ใกล้มหาลัย แล้วก็มีนักศึกษาเข้าออกระหว่างเทอมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย อย่างน้อยที่สุดนะครับ เขาก็จะออกตอนเรียนจบกันถ้าเป็นปีสี่ปีห้านะ หรือไม่ก็ตอนเรียนจบเทอมในเทอมนั้นๆ มันถึงจะมีนักศึกษาย้ายออก และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ การหาหอพักในช่วงระหว่างเทอมมันก็เลยเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับคุณเป้ แต่มันก็บังเอิญเหมือนกันนะ เพื่อนของคุณเป้คนหนึ่งเขาดันสนิทกับป้าเจ้าของหอพักแห่งหนึ่ง ป้าเจ้าของหอพักแกบอกว่าถึงตอนนี้หอพักของแกจะเต็มหมดแล้ว แต่ป้าก็ยังมีบ้านเช่าหลังหนึ่ง เป็นบ้านเช่าหลังเล็กๆที่อยู่ติดกับหอพักด้านหลังมหาลัยให้เช่าอยู่ ซึ่งทันทีที่คุณเป้ได้ยินแบบนั้น ตอนแรกเธอก็ลังเลเหมือนกันนะ จะให้เช่าบ้านเลยเหรอ แล้วก็เช่าบ้านอยู่คนเดียวเนี่ยนะ เพราะว่าไหนจะเรื่องเฟอร์นิเจอร์ ไหนจะเรื่องค่าเช่าที่จำเป็นจะต้องเหมาหลังอีก โดยในขณะที่เธอกำลังคิดมากอยู่ ป้าแกดันตอบกลับมาว่าบ้านเช่าหลังนี้ป้าเคยให้ลูกสาวอยู่ แต่ว่าตอนนี้ลูกสาวไม่ได้อยู่แล้วนะ เขาไม่ได้เรียนหนังสือแล้ว ข้าวของทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบ ถ้าคุณเป้สนใจจะมาดูบ้านก็ได้ และถ้าถูกใจก็เข้าอยู่ได้ทันทีเลย ส่วนเรื่องค่าเช่าเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องจ่ายก็ได้ ลองเข้าไปอยู่สักเดือนหนึ่งก่อน ถ้าสมมุติไม่มีปัญหาอะไร ค่าเช่าเดี๋ยวตกลงยังไงค่อยว่ากันอีกที ซึ่งถึงป้าแกจะพูดมาแบบนี้นะครับคุณผู้ฟัง แต่ป้าแกก็บอกเอาไว้แล้วนะ ว่าถ้าอยู่ได้ป้าขอค่าเช่าเท่านี้เท่านี้ แล้วก็ต้องอยู่เหมาเทอมไปเลย เข้าๆออกๆไม่ได้ ซึ่งคุณเป้เองที่ได้ยินแบบนั้นครับ เธอก็เออจะเอายังไงดีวะ หอพักแถวนี้ก็ไม่มีซะด้วยเพราะว่ามันเต็มหมด ถ้าจะเอาที่มันมีจริงๆเนี่ยต้องราคาสูงหน่อย ซึ่งถ้าราคาสูงแบบนั้นตัวเธอเองก็ไม่ได้มีงบขนาดนั้น เธอก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาพ่อแม่ครับ ซึ่งพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ท้ายที่สุดคุณเป้ก็เลยตอบตกลงขอเข้าไปดูบ้านเช่าก่อนแล้วกัน ในเย็นวันนั้นครับ หลังจากที่คุณเป้เธอเลิกเรียน คุณเป้ก็ตรงไปยังหอพักของเพื่อนเพื่อนัดหมายกับป้าเจ้าของไปดูบ้านเช่าทันที โดยทันทีที่ตัวเธอเจอป้าแก ป้าแกก็พูดขึ้นมาว่าถ้าป้าไม่ถูกใจใครเนี่ย ป้าไม่ให้มาเช่าอยู่บ้านลูกสาวป้าง่ายๆหรอกนะ ซึ่งทันทีที่คุณเป้เธอได้ยินแบบนั้น เธอก็รู้สึกดีแบบแปลกๆ คือรู้สึกดีปนขนลุกอะครับคุณผู้ฟัง แต่เธอก็คิดในใจนะว่าป้าแกคงจะเอ็นดูตัวเราละมั้ง คิดกับตัวคุณเป้เองเหมือนลูกเหมือนหลานคนนึงอะไรทำนองนั้น โดยที่หลังจากนั้นทั้งคุณเป้และป้าเจ้าของหอพักก็เดินออกจากหอพัก แล้วก็มุ่งตรงไปยังบ้านเช่าที่อยู่ข้างหอพักห่างไปเพียงแค่ไม่กี่ซอย ไม่นานครับ พอเดินไปถึงเธอก็เจอเข้ากับบ้านเช่าหลังเล็กๆหลังหนึ่ง มันเป็นบ้านปูนสองชั้นหน้าตาเหมือนบ้านเดี่ยวทั่วไป ตั้งอยู่ในเขตรั้วรอบขอบชิด ดูน่าอยู่พอสมควรเลย เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้มันก็ถูกดูแลมาครับ ไม่ได้ปล่อยร้างปล่อยทรุดโทรมอะไร ซึ่งพอป้าแกพาคุณเป้เดินเข้าไปในบ้าน คุณเป้เธอก็เดินสำรวจรอบๆ แล้วก็เห็นว่าบ้านหลังนี้มันก็เป็นบ้านที่เหมือนมีคนอยู่อาศัย มีทั้งเฟอร์นิเจอร์ มีทั้งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ยังอยู่ครบหมดเลย เรียกได้ว่าคุณเป้เองสามารถแบกกระเป๋าแค่ใบเดียวก็มาเข้าพักอยู่ในบ้านหลังนี้ได้แล้ว คือเหมือนกับที่ป้าเขาบอกก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นบ้านของลูกสาวป้า ตอนที่ลูกสาวป้าเรียนอยู่มหาลัย แต่ว่าตอนนี้เธอไม่ได้เรียนแล้ว หลังจากนั้นครับ คุณเป้ก็เดินดูจนทั่วชั้นล่าง แล้วก็เห็นว่าบ้านชั้นล่างมันมีห้องรับแขก ห้องครัว ห้องน้ำ แล้วก็ห้องเก็บของที่ตั้งอยู่ในโซนด้านหลัง ทุกอย่างทุกห้องมันดูปกติดี โดยที่หลังจากนั้นเธอก็เดินขึ้นบันไดไปตรงมายังชั้นสอง และเดินสำรวจดูรอบๆอีกครั้ง แต่ไอ้จังหวะที่คุณเป้กำลังก้าวเท้าเดินขึ้นบันไดไป คุณเป้ดันเหลือบมองขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้าน จังหวะนั้นนั่นแหละ ในช่วงที่สายตาคุณเป้ตรงกับพื้นบ้านตรงชั้นสองพอดี ตัวเธอดันกลับเห็นว่ามันมีเท้าของผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านด้านหน้าไป เท้าที่ว่านี้มันเป็นเท้าของคนแล้วก็น่าจะเป็นเท้าของผู้หญิงด้วยเพราะว่ามันเป็นเท้าที่เรียวเล็กแล้วก็ขาวซีดมีเล็บสีแดงสด ซึ่งทันทีที่คุณเป้เธอเห็นแบบนั้นครับเธอก็ตกใจใหญ่ หันหน้าควับลงมาถามป้าเจ้าของบ้านที่กำลังเดินตามหลังขึ้นบันไดมา ว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่ด้วยหรือเปล่า ซึ่งทันทีที่ป้าแกได้ยินแบบนั้นครับป้าแกก็มีสีหน้าดูเหมือนมีพิรุธแล้วก็อาจจะปิดบังอะไรบางอย่างอยู่คือใบหน้าของแกเนี่ยมันปิดอะไรไม่มิดเลย แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะป้าแกก็เม้มปากแล้วก็ตอบกลับมาว่าบ้านหลังนี้เนี่ยป้าให้หนูเช่าอยู่คนเดียวนะไม่มีใครมาอยู่หรอก พอพูดจบป้าแกก็หมุนตัวเดินลงกลับไปชั้นล่างเฉยพร้อมกับพูดทิ้งท้ายไล่หลังมาว่า ป้าเอากุญแจวางไว้บนโต๊ะด้านล่างนะถ้าหนูดูเสร็จแล้วก็ย้ายของมาอยู่ได้เลย วินาทีนั้นครับคุณเป้เองเธอก็เริ่มแปลกใจกับท่าทีของป้าแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทักอะไรออกไปนะ เธอตัดสินใจเดินขึ้นบ้านไปที่ชั้นสองแล้วก็สำรวจดูรอบๆต่อ แล้วก็เห็นว่าที่ชั้นสองของตัวบ้านมันมีห้องนอนสองห้อง ห้องหนึ่งมันเป็นห้องที่มีประตูตรงกับบันไดทางขึ้นพอดี และไอ้ห้องนี้มันก็ถูกแม่กุญแจอันใหญ่ล็อกเอาไว้อยู่ด้านนอกไม่สามารถเปิดเข้าไปได้ส่วนอีกห้องนอนหนึ่งที่อยู่ติดกันก็เป็นห้องนอนที่มีเตียงขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางมีโต๊ะเครื่องแป้งมีตู้เสื้อผ้ารวมถึงมีห้องน้ำในตัวด้วย คือลักษณะห้องที่ว่านี้มันเหมือนกับว่าเป็นห้องของผู้หญิงมาก่อนอย่างแน่นอน คุณเป้เธอก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นห้องนอนที่ตัวเธอเองสามารถใช้ได้แหละ และหลังจากที่คุณเป้เธอเดินสำรวจดูเรียบร้อยเธอก็เดินกลับลงมายังชั้นล่างแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปเก็บของที่บ้านเพื่อย้ายเข้ามาอยู่บ้านเช่าหลังนี้ แต่ทันทีที่คุณเป้เธอเดินมาถึงชั้นล่างตัวเธอเองก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่าเป็นเสียงฝีเท้าของใครบางคน เสียงฝีเท้านั้นมันเดินไปเดินมาอยู่บนชั้นสองเสียงที่ได้ยินมันดังฟังชัดและคุณเป้เองก็มั่นใจว่ามันเป็นเสียงการเดินของคน ทันทีที่ได้ยินแบบนั้นครับเธอก็ชะงักฝีเท้าลง แล้วก็พยายามเงี่ยหูฟังให้ดีอีกครั้ง แต่ไอเสียงที่ว่านี้มันก็ดันหายเงียบไป ก่อนที่คุณเป้จะเดินออกมาจากบ้านแล้วก็หยิบกุญแจบ้านจากป้าที่เขาวางไว้ให้บนโต๊ะ ก่อนที่คุณเป้จะปิดประตูและลงกลอนแล้วก็เดินกลับไปที่หอพักของป้าแก แต่ไอจังหวะที่คุณเป้เธอออกมาจากบ้านแล้วไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับมันดลจิตดลใจให้เธอหันหลังกลับไปดู เธอหันหลังกลับไปที่บ้านอีกครั้งแล้วก็เหลือบมองขึ้นไปยังชั้นสองของตัวบ้านบริเวณหน้าต่างห้อง ห้องที่เป็นห้อง master bedroom ที่ผมบอกก่อนหน้านี้ว่ามันมีแม่กุญแจดอกใหญ่ล็อกเอาไว้อยู่ ตรงหน้าต่างของห้องนั้นนั่นแหละครับคุณเป้เห็นเป็นผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่งลักษณะหน้าตาของเธอเนี่ยคล้ายกับตัวคุณเป้มาก ตัวเธอขาวซีดปากซีดแล้วก็ตาแดงก่ำ เธอยืนจ้องมองมาที่คุณเป้นิ่งๆก่อนที่จะแสยะยิ้มออกอย่างน่าขนลุก ทันทีที่คุณเป้เธอเห็นแบบนั้นเธอก็ตกใจกลัวมาก เธอรู้ได้ในทันทีว่าบ้านหลังนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างอย่างแน่นอน คุณเป้เธอพยายามตั้งสติแล้วก็รีบหันหลังแล้วก็ย่ำเท้าเดินกลับหอพักทันที ซึ่งในวันนั้นตอนกลับบ้านตอนที่พ่อเขามารับนะครับ คุณเป้เธอก็พยายามคิดดูว่าจะเอาเรื่องนี้เล่าให้พ่อแม่ฟังดีไหม ท้ายที่สุดเธอตัดสินใจเล่าเรื่องของบ้านเช่าหลังนี้ให้พ่อกับแม่ฟังนะ เพียงแต่ว่าพ่อแม่เขาบอกกลับมาว่าคุณเป้น่าจะตาฝาดไปเองล่ะมั้ง หรือว่าถ้าบ้านหลังนี้มันมีผีจริงๆอ่ะนะ ลองอยู่ไปก่อนก็ได้ เพราะไม่อย่างนั้นจะนั่งรถกลับบ้านยังไง พ่อเขาติดงานใหญ่ และหลังจากนี้ก็ไม่สามารถมารับกลางดึกได้ทุกวันแบบนี้แล้ว และเพราะเหตุผลแบบนี้เนี่ยแหละครับ คุณเป้เองก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เลยเอาตามคำพูดของพ่อแม่แล้วกัน ว่าลองอยู่ไปก่อน ถ้าอยู่ไม่ได้จริงๆค่อยย้ายออกมาก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่าหนึ่งเลย ป้าแกไม่ได้คิดเงินค่ามัดจำ ไม่ได้คิดเงินค่าเช่าอะไรทั้งนั้น สองก็คือถ้าสมมุติอยู่ไม่ได้จริงๆ บ้านหลังนี้เนี่ยมันอยู่ท้ายซอยที่อยู่ติดกับหอพักเพื่อน ถ้าเกิดมีปัญหาคุณเป้ก็จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเอา ตกเย็นวันนั้นหลังจากที่คุณเป้กลับไปเก็บของที่บ้านเรียบร้อยแล้ว พ่อก็มาส่งที่บ้านเช่าหลังนั้นนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ผมขอข้ามดีเทลไปเลยแล้วกัน คุณเป้เธอบอกผมว่าเธอจำไม่ได้ว่าหลังจากที่เธออยู่บ้านหลังนี้มาแล้วกี่วัน หลักวันนะครับ ยังไม่ถึงสัปดาห์ด้วยซ้ำ ในเย็นวันหนึ่งตอนที่คุณเป้กลับมาถึงบ้าน หลังจากทำงานที่มหาลัยเสร็จ คร่าวๆก็คือเวลาน่าจะราวๆทุ่มหรือสองทุ่มได้แล้ว ทันทีที่เธอเปิดประตูเข้าบ้านมา ตัวเธอเองก็ได้กลิ่นเหม็นแปลกๆ มันเป็นกลิ่นเหม็นคล้ายกับกลิ่นอับของผ้า ซึ่งไอ้กลิ่นที่ว่านี้มันก็ฟุ้งไปทั่วบ้านตั้งแต่เปิดประตูเข้าบ้านมาเลย ทั้งๆที่ในตอนแรกก่อนหน้านี้หลายวันตัวเธอเองไม่เคยได้กลิ่นอะไรแบบนี้มาก่อน คุณเป้เธอรีบวางของทุกอย่างลงที่กลางบ้าน จากนั้นก็เริ่มออกเดินตามหาต้นตอของกลิ่นในบ้านทันที และจังหวะนั้นเอง เธอได้ยินเป็นเสียงฝีเท้าของใครบางคนกำลังเดินอยู่ที่บ้านชั้นสองอีกครั้ง แต่คราวนี้ที่คุณเป้เธอได้ยิน มันเหมือนกับเป็นการเดินกึ่งวิ่งไปมารอบๆอยู่ด้านบน ซึ่งตัวคุณเป้เองเธอก็พยายามไม่ใส่ใจแล้วก็เดินตามหาต้นตอของกลิ่นต่อไป จนเมื่อหางตาของเธอเหลือบไปเห็นว่าที่กลางบันไดก่อนขึ้นไปยังชั้นสอง มันมีผู้หญิงผมสั้นคนเดิมกำลังยืนหลบอยู่ในความมืด คุณเป้เธอชะงักหันไปมองนิ่งค้างอยู่แบบนั้น ใจหนึ่งนี่ก็กลัวครับ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอเป็นผีหรือเป็นคนกันแน่ ในหัวตอนนั้นคือมันคิดไปต่างๆนานา ว่าครั้งสุดท้ายที่ตัวเธอออกจากบ้าน คุณเป้เธอล็อกประตูดีแล้วหรือยัง แต่แล้วจู่ๆผู้หญิงปริศนาคนนั้นที่ยืนอยู่ตรงกลางบันไดก็วิ่งพุ่งตรงมาหาคุณเป้ และอีกสิ่งที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นก็คือผู้หญิงผมสั้นที่คุณเป้เห็นไอตอนนี้เนี่ยเธอมีหน้าตาเหมือนคุณเป้เป๊ะเลยเหมือนกับเป็นฝาแฝดกันยังไงอย่างนั้น คุณเป้เธอบอกว่าเธอเหมือนเห็นตัวเองอีกคนแต่มาในลักษณะที่มีท่าทางน่าสยดสยอง ดวงตาของผู้หญิงคนนั้นเธอเบิกกว้าง แต่ปากพยายามฉีกยิ้มออก ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเธอก็วิ่งพุ่งตรงมายังตัวคุณเป้แล้วก็เอื้อมมือออกมาก่อนที่เธอจะใช้มือทั้งสองข้างจับไปที่หัวของคุณเป้แล้วก็หายวับไปเลย คุณเป้ในตอนนั้นเธอตกใจกลัวมากนะครับจนกระทั่งแขนขาอ่อนนั่งทรุดลงกับพื้นหัวใจเต้นระรัวหายใจหอบเหมือนคนที่กำลังเป็นแพนิค เธอพยายามควานหาโทรศัพท์ในกระเป๋าเพื่อที่จะโทรหาพ่อแม่แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนกระทั่งคุณเป้เธอได้ยินเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาจากบ้านชั้นสอง เสียงที่ว่านี้มันเป็นเสียงดังมากจนแสบแก้วหูและจากนั้นมันก็ตามมาด้วยเสียงวิ่งตึงตังสลับกับเสียงหัวเราะไปมา คุณเป้เธอรู้ได้ทันทีครับว่าตัวเธอเองไม่สามารถอยู่ในบ้านหลังนี้ได้อย่างแน่นอนเธอรีบคว้ากระเป๋าตัวเองแล้วก็รีบวิ่งออกมาจากบ้านจากนั้นก็วิ่งตรงไปที่หอพัก หอพักของป้าเจ้าของบ้านหลังนี้ที่เพื่อนเธอพักอยู่นั่นแหละ และมันก็ประจวบเหมาะกับว่าไอ้ตอนที่เธอไปถึงหอพักป้าเจ้าของหอแกอยู่หน้าหอพอดีและป้าแกก็คงเห็นสีหน้าของคุณเป้ที่ตื่นตกใจละมั้งครับก่อนที่คุณเป้เธอจะทำหน้าโกรธแล้วก็ถามป้าแกออกไปว่าบ้านหลังนั้นมันมีผีใช่ไหมป้า และถ้ามันมีผี ป้าจะเปิดให้หนูเช่าทำไม คุณเป้เธอตะโกนออกไปแบบนั้นด้วยความรู้สึกโกรธ แต่ป้าแกเองก็ได้แต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วก็ยิ้มแห้งๆ ก่อนที่จะตอบกลับมาเพียงแค่ว่า ผีเผลออะไรล่ะไม่มีหรอกไม่เห็นมีใครเคยเจอผีสักคนมีแต่หนูเนี่ยแหละ ซึ่งทันทีที่คุณเป้ได้ยินแบบนั้นครับตัวเธอเองก็โมโหหนักขึ้นไปกว่าเก่าอีก เธอก็เลยตัดสินใจออกจากหอพักมาแล้วก็ลังเลอยู่พักหนึ่งว่าจะกลับไปที่บ้านหลังนั้นดีหรือเปล่า แต่จนท้ายที่สุดเธอก็ทนไม่ไหวนะครับเธอโทรหาคุณพ่อแล้วก็ขอให้พ่อมารับพร้อมกับเล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อแม่ฟัง โดยหลังจากที่พ่อแม่ได้ฟังเรื่องราวจากคุณเป้พ่อแม่เขาคงได้ยินน้ำเสียงของคุณเป้แหละมั้งครับว่าเธอเดือดร้อนจริงๆแล้วก็กลัวจริงๆพ่อก็เลยมารับ ก่อนที่ในคืนวันนั้นคุณเป้จะกลับไปนอนที่บ้านแล้วก็บอกกับพ่อแม่ว่าเดี๋ยวยังไงผ่านคืนนี้ไปแล้วของในบ้านเช่าหลังนั้นพรุ่งนี้ค่อยไปเอาแล้วกัน ตอนนี้เธอไม่ไหวจริงๆเธอต้องการจะย้ายออก ในคืนวันนั้นคุณเป้เธอพลอยหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัว ตื่นมาอีกทีนึงก็ตอนที่เธอรู้สึกว่าเธอแน่นหน้าอกมากๆ ก่อนที่เธอจะลืมตาขึ้นมามองท่ามกลางความมืด แล้วก็ได้เห็นว่ามันเป็นภาพของผู้หญิงคนเดิมที่มันมีใบหน้าเป็นตัวเธออีกคนนึง ผู้หญิงผมสั้นคนนั้นกำลังขึ้นมานั่งยองๆอยู่บนอก พร้อมกับยื่นใบหน้ามาใกล้ๆ ใกล้แบบจมูกแทบจะชนกัน คุณเป้เธอมองเห็นเส้นเลือดที่มันปูดออกมาจากดวงตาแดงก่ำของผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ปากของเธอที่พยายามจะแสยะยิ้มออก ก่อนที่มันจะมีน้ำสีดำไหลออกมาเต็มหน้าไปหมด คุณเป้เธอร้องกรี๊ดออกมาด้วยความตกใจแบบสุดขีด เธอไม่คิดเลยว่าผู้หญิงที่บ้านเช่าหลังนั้นจะตามกลับมาที่บ้านของเธอ ก่อนที่คุณเป้เองเธอจะดิ้นทุรนทุรายพยายามทำให้ตัวเองหลุดออกจากภวังค์ แต่ไม่ว่าจะดิ้นแรงเท่าไหร่ ผู้หญิงคนที่ว่านี้ที่นั่งอยู่บนอกเธอก็ไม่สะเทือนไม่ไปไหนเลย คุณเป้เธอไม่รู้นะครับว่าเธออยู่ในสภาพนั้นนานเท่าไหร่ โดยที่สักพักหนึ่งหลังจากนั้นเธอก็เห็นว่าภาพรอบตัวมันค่อยๆเคลื่อนไหวช้าลง ก่อนที่คุณเป้เธอจะเหลือบไปเห็นว่าพ่อแม่ของเธอรีบวิ่งตรงเข้ามาในห้องนอน เธอเห็นหน้าพ่อกับแม่นี่หน้าตาตกใจมากๆ โดยที่หลังจากนั้นเธอก็หายใจไม่ออกแน่นหน้าอกแบบจุกไปหมด ก่อนที่ภาพตรงหน้ามันจะตัดจนมืดดำสนิทไป ซึ่งกว่าคุณเป้เธอจะรู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยก็คือเธออยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ เธอถามพ่อกับแม่ไปว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งแม่เขาก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่พ่อกับแม่ได้ยินเสียงกรีดร้องของคุณเป้ที่ดังออกมาจากห้อง ทั้งคู่ท่านก็รีบวิ่งเข้ามาดูทันที แล้วก็เห็นสภาพของคุณเป้กำลังนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ แล้วก็พยายามใช้มือตัวเองเนี่ยดึงคอตัวเองเหมือนคนกำลังบีบคอตัวเองนั่นแหละ แล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งกุมหน้าอก พร้อมกับร้องตะโกนออกมาว่ามึงไม่ใช่กู มึงไม่ใช่ตัวกู ซึ่งทันทีที่พ่อกับแม่เขาเห็นแบบนั้นครับ พ่อกับแม่ก็ตกใจมาก กลัวว่าคุณเป้จะเป็นอะไรไป ทั้งคู่ก็เลยรีบพาคุณเป้มาโรงพยาบาล โดยหลังจากที่มาถึงโรงพยาบาลคุณเป้ก็ดูสงบลง ซึ่งหลังจากที่คุณหมอตรวจนะครับ หมอเขาก็บอกว่าคุณเป้อยู่ในอาการช็อก สภาพจิตใจเหมือนเจอเข้ากับเรื่องร้ายแรงมา โดยหลังจากที่คุณเป้ย้อนคิดไปดู มันก็มีเพียงแค่เรื่องของผู้หญิงปริศนาคนนั้นในบ้านเช่านั่นแหละ ไม่มีเรื่องอื่นที่ทำให้สภาพจิตใจเธอแย่ได้ถึงขนาดนี้เลย ในวันนั้นสรุปแล้วก็คือแอดมิดอยู่โรงพยาบาลไปเลยครับ และวันรุ่งขึ้นคุณเป้ก็จำเป็นจะต้องนอนดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งวัน ซึ่งพ่อกับแม่เขาก็ไปธุระทำเรื่องย้ายออก แล้วก็ขนของออกมาจากบ้านเช่าของป้าเจ้าของหอพักให้ ซึ่งเรื่องราวบทสรุปทั้งหมดผมเล่าย่อเลยแล้วกันนะครับ คุณเป้ให้เพื่อนไปสืบมาให้ ซึ่งตอนแรกเพื่อนเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเป้เจออะไร แต่พอเพื่อนเขามาเยี่ยมคุณเป้ที่โรงพยาบาล แล้วก็เห็นคุณเป้ในสภาพที่โดนผีหลอกมาจนตาม่วงคล้ำผมฟูไปหมด เพื่อนเขาก็คงสงสารแล้วมั้งครับ พยายามไปสืบให้ ท้ายที่สุดก็พอจะรู้เรื่องราวความจริงของป้าเจ้าของหอพักมา ว่าป้าแกเคยมีลูกสาวจริงๆ ป้าแกไม่ได้โกหกนะ เพียงแต่ว่าป้าแกบอกไม่หมด ซึ่งลูกสาวของแกเนี่ยก็เป็นผู้หญิงวัยเดียวกันกับคุณเป้แล้วก็เพื่อนเลย แล้วก็อาศัยอยู่ในบ้านเช่าหลังนั้นจริงๆ ซึ่งบ้านเช่าก่อนหน้านี้ก็คือบ้านของป้าแกเนี่ยแหละครับ แต่ป้าแกย้ายมาอยู่หอพัก เพราะว่าแกต้องดูแลหอพัก แกก็เลยเอาบ้านของแกให้ลูกสาวอยู่ แล้วลูกสาวแกนี่ก็แปลกนะ ก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าสังคม เป็น introvert อะไรทำนองนั้นครับ ให้อยู่หอพักด้วยกันก็ไม่ยอมอยู่ อยากจะอยู่คนเดียว ป้าเจ้าของหอก็เลยเอาบ้านทั้งหลังเนี่ยแหละให้ลูกสาวแกอยู่ แต่จนท้ายที่สุดความ introvert ที่ผมบอกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ introvert ธรรมดาครับ คือป้าแกไม่รู้เลยว่าลูกสาวแกเป็นโรคซึมเศร้า โดยหลังจากที่อาการกำเริบ ลูกสาวของป้าแกก็ตัดสินใจเอาของแหลมมีคม ลงคมไปที่ข้อมือตัวเอง จนกระทั่งตัวเธอเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้นนั่นแหละ ในทีแรกมันก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้หรอกนะครับ เหมือนกับป้าแกพยายามจะปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ แล้วก็จะขายบ้านหลังที่ว่านี้ เพียงแต่มันขายไม่ออก พอขายไม่ออกป้าแกก็เลยให้เช่า พอให้เช่าหลายๆคนที่เช่าก่อนหน้าคุณเป้ก็ไม่มีใครอยู่ได้เลย และป้าแกก็ต้องคืนมัดจำไปหมด จนกระทั่งคนเช่าเนี่ยวนเวียนผัดเข้าผัดออกกันจนมาถึงคุณเป้ ป้าแกก็เลยให้คุณเป้ลองอยู่ดูก่อน แต่คุณเป้เองก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งคุณเป้เองเธอก็มั่นใจนะครับ ว่าการที่คนเช่าก่อนหน้าอยู่ไม่ได้ มันก็เป็นเพราะว่าคนเช่าก่อนหน้าก็น่าจะเจอผีผู้หญิงผมสั้นคนนั้นเหมือนกับคุณเป้เองเนี่ยแหละ เรื่องราวนี้ของคุณเป้มันยังมีหนึ่งจุดที่ผมหาบทสรุปไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน ก็คือทำไมผีผู้หญิงคนนั้นต้องหน้าตาเหมือนคุณเป้ด้วย ถ้าให้ผมเดานะครับคุณผู้ฟังผมคิดว่าดวงวิญญาณของเธอเนี่ยน่าจะลืมความเป็นตัวตนของตัวเองไปแล้ว แล้วก็พอเห็นคุณเป้เป็นยังไงเธอก็อยากจะเป็นบ้างอะไรแบบนั้นหรือเปล่า หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเธอตั้งใจ ตั้งใจจะหลอกคุณเป้เลยว่าฉันเนี่ยเป็นผีนะ ก็เลยทำหน้าให้เหมือนเธอซะเลย เธอจะได้เห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่มันสยดสยองอะไรแบบนั้น ไอ้แบบนี้เนี่ยก็เกเรเหมือนกันนะ ผมคิดว่าโอ้โห ลามปามคนอื่นไปทั่ว เขาแค่มาเช่าบ้านเองคุณ จะหลอกก็มาสวยๆหน่อยก็ไม่ได้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณเป้ ตัวคุณเองคิดว่าทำไมดวงวิญญาณของลูกสาวป้าต้องทำหน้าตาให้เหมือนคุณเป้ด้วย คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ